สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจ๊ะเกลียดคนรวยไร้น้ำใจไม่สนใจความตายคนอื่นดราม่าหิวแสงตอกแซบ ตอกกลับดราม่าหิวแสงแซบมากจ๊ะอาร์สยามหรือจ๊ะ นงผณีออกมาโพสต์ท่ามกลางวิกฤตความเดือดร้อนของคนในสังคมตอนนี้กับสถานการณ์โควิดว่าโคตรเกลียดเลยพวกที่เห็นผลประโยชน์ของตนเองมากกว่าความเป็นความตายของคนอื่นอย่าปล่อยให้คำว่าเงินมีค่ากว่าคำว่าใจ #มีมากแล้วก็ควรมีน้ำใจบ้างโดยเจอเกรียนคีย์บอร์ดเข้ามาดราม่าว่าหิวแสงนอกจากนี้จะได้เข้าไปคอมเมนต์ตอบโต้ไม่ได้คิดว่าจะแย่งแสงใครหรอกค่ะเราไปดูรายการแฉรายการบอกว่าคนที่นำเชื้อเข้ามาเขาคือคนรวยเราก็รู้สึกว่าอยากโพสต์แล้วคำนี้เราก็โพสต์อยู่บ่อยๆอย่าให้คำว่าเงินมีค่ากว่าคำว่าใจสถานการณ์แบบนี้ก็อย่าอคติกับคนอื่นนักเลยโปรดทำความเข้าใจใหม่นะคะพร้อมทั้งยังตอบกลับดราม่าดังกล่าวอีกด้วยว่าเพราะมีคนแบบคุณนี้แหละดาราศิลปินเขาเลยไม่อยากออกความเห็นออกไปก็หาว่าหิวแสงจะหิวแสงทำไมกินข้าวค่ะต้องหิวข้าวไม่ใช่หิวแสงขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ